ขอขายเพลงก่อน
เพลงอย่างไร
ฮะ
อยากฟังเพลงล้มแหมเธอ
เอา
สิลองให้ฟัง <laughs>
ลม
พอแล้วพวกเธอน่ะพอแล้วให้เขาร้องให้ฟังนะฮะ
เอาคือว่าสิลองให้ฟังอยากฟังเสียงลอยๆ
บอเธอตอนมาเมื่อกี้เห็นแดนเซอร์เขาเต้นเพลงสั่งได้สั่งแล้ว เธอเห็นแต่ฉันเบิ่งว่าดูสั่งได้สั่งแล้วเธอลองพร้อมเฮ็ดทาพร้อม
ทำไม สั่งได้สั่งแล้ว
เฮ็ดทาแดนเซอร์พร้อม เธอสั่งคนแห้งๆไหม ลองพร้อมเฮ็ดพร้อม
สั่งได้สั่งแล้ว
เฮ็ดทาพร้อมหน้า
ทายอีหยัง
acting ต้องได้สิครับคุณนักแสดงอะไรเนี่ยอ๋อเจ้ย อะไรเนี่ยอ่ะ
สั่งได้สั่งแล้ว
โอเค
บอล
แค่นี้หลับได้อยู่ไปก่อน
เธอ ฉันเนี่ยฉัน
เอ้าขายเนาะขายหัวเราะเนาะ
โอ้ย ฝากทุกคนด้วยนะคะบอกว่าอเจ้ยนะคะก็เรียกชื่อว่าเจ้ยนะคะเป็นอีกหนึ่งบทบาททางด้านการแสดงนะคะซึ่งต่ายได้ เล่นเป็นเรื่องที่3แล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะคาดว่ามีนาคมปี 2565 จะได้ชมนะคะฝากทุกท่านไปด้วยค่ะเล่น ฮะ อะไรนะ เล่นกับใครนะ เล่นกับใครดีอะ
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งลื
เอา
ม มีอีกนะคะ เซรั่มออร่าไทยค่ะ นะคะเซรั่มออร่าไทยกันแดดนะคะบวกมาร์กนะคะทุกคนคะสั่งได้ที่โอช้อปปิ้ง
โอช้อปปิ้งค่ะแมนค่ะ
ขายค่ะ ขายค่ะเนี่ย สั่งยังไงสั่งได้ทางไหนคะ
กำลังจีว่าร้องเพลงเราเนี่ย
บอจะเป้าอ่ะเร็ว
แต่จริงๆก็มี ผลิตภัณฑ์นะคะที่ต่ายทำร่วมกับบริษัท GMM Grammy